สวัสดีค่ะ ที่นี่เดียวโตยุสค่ะสยามนิสสันอุบลค่ะ แล้ววันนี้โอก็พาทุกคนมาพบกับ Suzuki Swift 1.2 GL นะคะ ปี 2017 คันนี้มาในเกียร์ออโต้สีเทาสวยมากๆค่ะคุณผู้ชมคะราคาเพียง 335,000 บาท ได้รถปี 2017 สีเทาสวยๆ แบบนี้นี่นะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำด้านสวยๆ แบบนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Suzuki ด้านหน้าแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นอีโคคาร์ในสไตล์ที่แบบว่าเอาใจสายซิ่งนะ ดูแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็เอาใจวัยรุ่นมากๆ เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่แก้มข้างตัวรถติดตั้งคิ้วกันสาดมาแล้วจากเจ้าของเดิมมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะมือจับสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกันค่ะ แล้วก็มีปุ่มปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะ ฝาครอบล้อกระทะอันนี้จากโรงงานนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามมากๆ ไฟด้านท้ายก็ดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวเข้ากับบอดี้รถมากๆค่ะ เดี๋ยวโอจะพาไปชมจุดเก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยค่ะ ด้านหลังของเขาก็ให้พื้นที่จัดเก็บสัมภาระมาแบบว่า พอเหมาะกับการใช้งานเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้ยังสามารถพับเบาะได้อีกนะคะคุณผู้ชมคะพับเบาะได้ 60-40 นะ เพิ่มพื้นที่ได้อีกค่ะ นี่เลย เพิ่มพื้นที่ด้านในได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ในสไตล์อีโคคาร์ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปชมเลขไมล์ของคันนี้เนาะว่าคันนี้เขาเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ปี 2017 เนาะเลขไมล์อยู่แบบ 3 ก้านแล้วก็มีโครเมียมตัดตรงนี้นะ แล้วก็สัญลักษณ์ซูซูกิเป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางเช่นกันก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ ฟังก์ชันต่างๆ วิทยุ FM AM สามารถใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอร์ของเขาก็เย็นฉ่ำมากๆค่ะคุณผู้ชม ใช้งานจริงได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพคันเกียร์ของเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องค่ะ ว่าคันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยค่ะซูมเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคันนี้ห้องเครื่องสวยเดิมน็อตไม่ขยับนะคะคุณผู้ชมค่ะดูนี่ได้เลยนะน็อตสวยเดิมจากโรงงาน สภาพห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนี่เลยค่ะ ซื้อรถที่ดีออโต้ยูสคาร์ของเรานะคะรับประกันได้เลยว่า รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ และคันนี้นะยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมค่ะ335,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานสูงสุด 12 เดือน หากใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0868992225 นะคะ เบอร์นี้เป็นไลน์เซฟปุ๊บไลน์เด้งปั๊บเข้าโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ มีคันไหนมาฝากกัน โปรดติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ